ดมดาก รักแซมมี่ไหม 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 ไหนรักแซมมี่ เออ รักแซมมี่ ต้องรักกัน อยู่ด้วยกันต้องรักกันนะ รักแซมมี่ดิ รักแซมมี่ รักแซมมี่ดิ รักแซมมี่ Love love ดิ love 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 แซมมี่ดิ นี่ love love แซมมี่นะ love แซมมี่นะ ออสการ์ love แซมมี่นะ ออฟฟี่ก็ love love นะ ออฟฟี่ love love นะ ตัวยาว Love แซมมี่ เออ love แซมมี่นะ แซมมี่รักกันนะ รักกัน รักกัน Love love รักกันนะ Love แซมมี่นะ Love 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 แซมมี่ Love ไหน love แซมมี่ดิ love แซมมี่ดิ <laughs> นี่ love แซมมี่ love แซมมี่นะ love แซมมี่ Love แซมมี่ ให้ love กันนะ Love กันนะ Love you, I love you แซมมี่ แซมมี่ I love ออสการ์นะ You love ออสการ์นะ